ตอนนี้เรารอดูพลุ งานพลุ สะพานพุทธ แม่น้ำเจ้าพระยา ที่กรุงเทพ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินไปหาอะไรกิน แถวๆใกล้ๆสะพานพุทธมันจะมี ที่ของกินอยู่ฝั่งโน้น นั่งเต็มเลย ดีใจไหมได้มาดู พูดดิ
ดีใจ
พูดดิ
ดีใจ
<laughs> เฮ้ยตรงนี้แบบไกลมากมุมนี้คือแบบโคตรดี
อะไรหมู
ที่เขาถ่ายรูป มุมนี้คือแบบโคตรดีอะไกลมากแบบ
ซูมก็จะซูมเข้าไปมันคนอันนี้
วันนี้วันที่หกคนไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะเมื่อวานวันที่ห้า วันที่ห้าผมดูในไลฟ์สดแบบ คนเยอะมาก เพราะมันมีโชว์โดรนด้วยหนึ่งพันลำ วันนี้วันที่หกมันจะมีแค่พลุอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ กี่โมงวะหกโมง ต้องรออีกประมาณสองกับสามชั่วโมง กว่าจะได้เริ่มฉายพลุ
อุ้ยหมูหนูสัมผัสได้ถึงฝนแล้ว ฝน ร้านตรงนั้นสวยนะ
อืม
เราจะเปียกไหม
ไม่เปียกหรอก
อุ้ยมันเริ่มมีฝนแล้วเนี่ย
โอ้ยแค่นิดเดียว ฝนปล่อยๆนิดนึงนะ ตรงนี้น่าจะมีของกินนะ แต่เราจอดมอไซค์ไกลไปปะ
อืมโคตรไกลเลย
ถ่ายตรงนั้นอะดีละตรงนี้แบบ เฮ้ยเราต้องได้ของกิน ระหว่างรอ ระหว่างรอหาซื้อของกิน ฝนปล่อยๆนิดนึง
มันเริ่มแล้วเนี่ยหมู
โอ้ยเยอะแยะ
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่หลบฝนเนาะ
เยอะแยะ มันตกแค่เบาๆไม่ฟ้าแรงแต่ก็ใกล้จะแรงแล้วล่ะ ดูฟ้าข้างบน อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่ก็ตั้งใจมาแล้ว อยากกินอะไร
ยังไม่หิว เฮ้ยมันหนูดูมาใต้สะพานพุทธมันมีที่ร่มอยู่อ่ะ
อืมใช่ ต้องมี ของกินเต็มเลย ตอนนี้เราก็กินขนมจีนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้วหนึ่ง โอ้ยที่ไปกินขนมจีนไม่ใช่อะไรฝนแม่งจะตก คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงสี่สิบ อีกประมาณสองชั่วโมง
เดี๋ยวเดินกำลังเดิน survey
รอต่อไป คนเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ
ไม่มี
ตอนนี้นะบรรยากาศ คนแน่นมาก จากที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยจากที่นั่งอยู่ตรงพื้นเนี่ย ขึ้นมานั่ง <laughs> ขึ้นมานั่งบน ราวแล้ว คนแบบโคตรเยอะเยอะสัสๆเลย นี่ให้ดูภาพบรรยากาศคน เดี๋ยวรอให้ พลุจุดก่อนนะผมจะขึ้นไปยืนแบบพี่ฝรั่งมันทำ ตอนนี้ก็ เอ่อ สองทุ่ม สี่สิบละจะสี่สิบละใกล้ได้เวลาละ อีกประมาณสิบนาทีก็น่าจะเริ่มละ มันเยอะสัสๆ แน่นตึบ